สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ เก็บปากไว้กินข้าวซะ เก็บปากไว้แตกหนาหนาวซะ แต่วิจารณ์บทเป็นตะสิแตกแนวนี้บักเนวิลระวังปาก บทวิเคราะห์เดือดซัดเนวิลใช้อิทธิพลผิดทางฆ่าเชสโก้จวกยับตำนานสโมสรไม่ควรซ้ำเติมกันเองพูนมึงไปหาเว้าให้อันทีมอื่นผลเว้าอันทีมเจ้าของเอ็นหยังอีกโอ้ยบักหามเงย ใหญ่จนหมาเลี้ยหูดากบ่ฮอดล่ะยังเฮ็ดโตก็ยังเล็กน้อย เขาก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังผิดไปวิจารณ์ก็มั่วซั่วโอ้ยก็เถื่อมึงซะเนาะ สงครามล้มลายปะทุแกรี่ เนวิลตำนานปีศาจแดงนะครับกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักถึงการใช้อิทธิพลของสื่อของตนเองในทางที่ผิดโดยการสับแหลกเบนจามินเชสโกก็น่าค่าตัว หกสิบหก ล้านปอนด์อย่างไม่เป็นธรรม บทวิเคราะห์ชี้ชัดว่าตำนานสโมสรควรทำหน้าที่ประคับประคองไม่ใช่สาดกระสุนใส่กันเองและส่งนักเตะใหม่ไปลานประหารนะฮะ โอ้ยใหญ่ที่สื่อเนาะมึงเนาะถือตีนบ่คือถือเบอร์เด้อบักเนวิลเอ้ยเชสโก้ตกเป็นแพ้รับบาปเป็นที่รู้กันดีว่าเสื้อของแมนยูมันหนักอึ้งโดยเฉพาะเมื่อคุณมีป้ายราคา หกสิบหก ล้านปอนด์ติดตัว แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือการถูกคนวงในกันเองโจมตีเสียเอง แม้จะมีโพลจากเดลติกที่ตาหน้าว่าเขาเป็นการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดในซัมเมอร์แต่ในความเป็นจริงการเริ่มต้นของเชสโก้ซึ่งยิงสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ก็ถือว่ามั่นคงและดีกว่าละมุนฮอยลุนที่ต้องรอถึงสิบสี่นัดเมื่อฤดูกาลก่อนด้วยซ้ำ ในขณะที่การเซ็นสัญญาคนอื่นอย่างเอ็มบูโมและกุนย่าก็ระเบิดฟอร์มในทันที มันกลับทำให้เชสโก้กลายเป็นเป้าโจมตีที่ง่ายที่สุด เนวิลผู้นำทัวร์ลงสวนทางสโมสร จุดที่น่าผิดหวังที่สุดก็คือการที่แกรี่ เนวิล นักวิเคราะห์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งเลือกใช้คำพูดที่เกินกว่าเหตุโจมตีเชสโก้ว่าหลุดฟอร์มอย่างหนักและดูเก้งก้าง คำพูดของเขามีน้ำหนักมหาศาลนะครับและสามารถกำหนดทิศทางข่าวในเชิงลบได้ในทันทีแต่ที่น่าตลกไร้คือคำวิจารณ์ของเขากลับสวนทางกับคนในสโมสรอย่างสิ้นเชิง เวสบาวอดีตเพื่อนร่วมทีมชื่นชมการหาจังหวะยิงของเชสโก้ เจสันวิลคอกผอ.เทคนิค เพิ่งออกมาการันตีว่าเบนจี้หรือเชสโก้กำลังจะกลายเป็นนักเตะที่น่าทึ่ง นี่แสดงให้เห็นว่าเนวิลกำลังโหมกระเพื่อเรื่องราวด้านลบ ในขณะที่นักเตะแค่ต้องการเวลาปรับตัว ไม่ใช่แค่เนวิลแต่รวมถึงพอลสโค การคติเชิงลบแบบนี้ไม่ได้มาจากเนวิลแค่คนเดียวนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาของกลุ่ม Class of เก้าสิบสอง เมื่อพอลสโคก็คืออีกคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างอย่างชัดเจนเขาเคยปรามาสเซนเนเลเมนผู้รักษาประตูคนใหม่ตั้งแต่ยังไม่เคยลงสนามเพียงเพราะค่าตัวแค่สิบแปดล้านปอนด์ว่าไม่มีทางเป็นโกชั้นยอดได้ แต่สุดท้ายเลเมนกลับโชว์ฟอร์มเทพในการเดบิวต์จนแฟนๆนำไปเปรียบเทียบกับปีเตอร์ชไมเคิล บทสรุปถึงเวลาตำนานต้องสนับสนุนไม่ใช่บั่นทอน ในขณะที่ทีมกำลังฟอร์มดีไม่แพ้ใครสี่เกมติด และมีแต้มตามหลังจ่าฝูงเพียงเล็กน้อยแทนที่เนวิลจะชื่นชมการเริ่มต้นที่ดีของยุครูเบนอมริมกันบ้างเขากลับเลือกขยายประเด็นลบเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ เชสโก้และเลเมนคืออนาคตของทีมพวกเขาต้องการการสนับสนุนไม่ใช่การถูกบั่นทอนจากตำนานที่ควรจะเข้าใจสโมสรดีที่สุด โอ้ยบักหามเอ้ยวิจารณ์บ่เห็นบ่หาแต่ที่แตกแดกหาอย่างโอ้ย เขาผึ่งลงเล่นโอ้ยหนอมึงแสงเขาเทียบจังไหนล่ะเขาก็พึ่งย้ายมา หลีกใหม่โอ้ยนี่แหละครับหัวสมองซ้ำอันเม็ดลิซิดวงอยู่หูดากกูนี่ เรือสอร่มมกรานี้อมริมปล่อยระเบิดสารภาพอันมีสตาร์ดังขอย้ายหนีตายลุ้นตัวบอลโลกเปิดโผสีข้างดังเตรียมแพ็คกระเป๋ารอย้าย สถานการณ์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังร้อนรุ่นะครับเมื่อรูเบนอมริมกุนซือแมนยูออกมาจุดชนวนระเบิดลูกใหญ่เองยอมรับอย่างน่าประหลาดใจว่าสมาชิกภายในทีมชุดใหญ่บางคนกำลังจะร้องขอย้ายทีม ในตลาดเดือนมกราคมนี้เพื่อหนีตายไปหาโอกาสลงสนามก่อนที่ตั๋วฟุตบอลโลก สองพันหก จะหลุดลอยไป วิกฤตครั้งนี้เกิดจากโปรแกรมการแข่งขันที่เบาหวิวผิดปกติของแมนยูหลังไร้ทั่วยุโรปและตกรอบคาราคัพอย่างรวดเร็วทำให้โอกาสลงสนามของผู้เล่นตัวสำรองแทบเป็นศูนย์ เมื่อมีเกมน้อยแต่ศึกฟุตบอลโลกกำลังใกล้เข้ามานักเตะที่ไร้ตำแหน่งจึงอยู่นิ่งไม่ได้อีกต่อไปและนี่คือสี่แข้งที่สอแววเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมมากที่สุดในเดือนมกราคมนี้นะฮะ เฮ้ย บ่ได้ลงก็ต้องไปตัวพี่น้องหรือว่าจังไดล่ะ คนแรกเขามีเมนู ช็อกที่สุดจากเดอะแบกสู่ตัวสำรองถาวรนี่คือกรณีที่น่าตกใจที่สุดนะครับเมนูผู้เป็นหัวใจสำคัญของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วกลับต้องมานั่งตบยุงอยู่ข้างสนามในยุคของอมเรมโดยได้ลงเล่นในลีกเพียงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนาทีและยังไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในลีกเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ ผลกระทบนั้นรุนแรงและรวดเร็วเมื่อโทมัส ทูเคิลกุนซือทีมชาติอังกฤษหันชื่อเขาหลุดจากทีมชาติในทันที โดยเหตุผลว่าต้องการคนที่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ การย้ายทีมแบบยืมตัวในเดือนมกราคมจึงเป็นทางออกเดียวของเขาเพื่อทวงตำแหน่งในนามทีมชาติกลับคืนมาให้ได้ คนที่สองจุดจุดจุดสี่ แข้งที่ถูกลืมสนิทสถานการณ์ของดาวยิงชาวดัตช์เข้าขั้นวิกฤตนะครับเขาได้ลงเล่นเพียงแปดสิบสองนาทีตลอดทั้งฤดูกาลหลังถูกเบนจามินเชสโกยึดตำแหน่งไปโดยสมบูรณ์ แต่ที่ยิ่งเจ็บปวดก็คือแม้ในยามที่เชสโกไม่พร้อมอมริมเกือบเลือกใช้เมสันเมาส์หรือมาตุกุนย่าลงไปเล่นเป็นกองหน้าจำเป็นแทนเขาอีกต่างหาก การถูกมองข้ามซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เขาถูกโรนัลด์คูมันตัดชื่อออกจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทันทีโดยมีโรม่าจ้องตาเป็นมันพร้อมเสนอทางออกให้เขานะครับ สาม มานูเอล อูเกเต ว่าที่ทายาทที่สอบตก อูเกเตถูกดึงตัวมาเพื่อเป็นทายาทรายแรกของคาซิเมโร่แต่จนถึงณบัดนี้เขากลับสอบตกสอบไม่ผ่านอย่างสิ้นเชิงมิดฟิลด์อุรุกวัยยังขาดความมั่นใจและน่าผิดหวังที่อมริมยังคงต้องพึ่งพาคาซิเมโร่ที่ดูมีคุณภาพมากกว่า นี่คือสัญญาณอันตรายสำหรับแข้งในวัย ยี่สิบสี่ ปีหากฟอร์มยังไม่กระเตื้องขึ้นแมนยูอาจตัดสินใจตัดใจขายเพื่อระดมทุนหากองกลางคนใหม่ที่เข้ากับระบบได้ดีกว่านี้ สี่ ไฮเดน เอฟเวนดาวรุ่งที่ไร้ที่ยืนประการหลังพรสวรรค์สูงในวัย สิบเก้า ปีแทบไม่ได้โอกาสพิสูจน์ฝีเท้าเลยโดยลงเล่นเพียง ยี่สิบแปด นาทีอนาคตของเขายิ่งมืดมนเมื่ออัมริมไว้วางใจให้ลูกชอขยับมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กแถมลิซาโดมาร์ติเนสก็ใกล้ที่จะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว หนทางเดียวที่เขาจะได้พัฒนาฝีเท้าก็คือการย้ายออกไปแบบยืมตัวเพื่อเก็บเลเวลกับประสบการณ์จริงก่อนโอกาสจะหลุดลอยไปตลอดกาล นี่คือสี่คนนะฮะที่คาดว่าจะย้ายในเดือนมกราคม เฮ้ยก็ต้องไปตัวอยากไปบอลโลกก็ต้องไปพี่น้อง สะเทือนโอลด์แทรฟฟอร์ดแฉเงื่อนไขลับสุดช็อกมัดคอเรดคลิฟเกลเซอร์กุมอำนาจลั่นไกขายได้ทุกเมื่อ ท่ามกลางกระแสข่าวลือการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงที่ถูกจุดชนวนโดยทูกิลอัลชีคผู้ทรงอิทธิพลชาวซาอุ ระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้พรมก็ถูกเปิดเผย เผยเงื่อนไขลับในสัญญาที่อาจบีบให้เซอร์จิมเรดคลิฟต้องกระเด็นพ้นสโมสรไปในทันทีเพราะตระกูลเกลเซอร์ได้ราคาที่พอใจนี่คือการตอกย้ำว่าอำนาจสูงสุดยังคงอยู่ในมือของเกลเซอร์ ชนวนข่าวลือสถานโลกความวุ่นวายเริ่มต้นจากทวิตปริศนาของอัลซิกที่อ้างว่าแมนยูอยู่ในขั้นตอนเจรจาขั้นสูงกับนักลงทุนรายใหม่แม้เจ้าตัวจะออกมาปฏิเสธในภายหลังว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไฟก็ได้ถูกจุติไปทั่วโลกแล้ว เปิดปม ดักอโลนเงื่อนไขที่เรดคลิฟไม่มีทางเลือก แม้สโมสรจะประหลาดใจ กับข่าวดังกล่าวแต่ชาร์ลอตดันเกอร์นักข่าวจากเดอะไทม์ได้ออกมาให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสะพรึงกลัวว่า โดยชี้ว่าเรดคลิฟอาจไม่มีอำนาจต่อรองใดๆเลยหากเกลเซอร์ตัดสินใจขายจริงๆฉันคิดว่าถ้าได้ราคาที่เหมาะสมพวกเขาเกลเซอร์ขายแน่นอนดันเกอร์ยืนยันมันมีเงื่อนไขหนึ่งในข้อตกลงของเรดคลิฟซึ่งมีผลตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาราวๆ สามสิบสาม ดอลลาร์ต่อหุ้นตระกูลเกลเซอร์สามารถขายสโมสรได้ทั้งหมด ไม่ใช่แค่ในส่วนของพวกเขาแต่เซอร์จิมจะถูกซื้อคืน ไปด้วยนี่คือเงื่อนไขบังคับขายที่เรดคลิฟไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ อำนาจที่แท้จริงตระกูลเกลเซอร์ยังคงกุมชะตากรรมสโมสร สถานการณ์นี้ตอกย้ำความจริงอันน่าเจ็บปวดสำหรับแฟนบอลแม้ว่าเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์และทีมงานอย่างโอมานเบลราดาจะเข้ามากุมอำนาจเบ็ดเสร็จทางด้านฟุตบอลแต่ในเกมธุรกิจและการเงินตระกูลเกลเซอร์ซึ่งเป็นที่เกลียดชังจากการทำให้สโมสรมีหนี้สินมหาศาลยังคงเป็นผู้กุมไกปืนในการตัดสินใจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวอนาคตของยุค INEOS อาจสั้นกว่าที่คิดหากมีข้อเสนอที่ถูกต้องยื่นมาถึงมือธุรกิจครอบครัวตระกูลนี้ เฮ้ยเซอร์จิมมึงเป็นหุ่นเสิร์ชล่ะมึงเสือกูอยู่วะ กูบอกมึงแล้วให้ซื้อให้หลายกว่านี้เนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มันหน่อย นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะซึ่งเป็นรอบแรงของวันที่หกพฤศจิกายน